โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมเราอยู่กับเกม Identity V ทุกคนวันนี้ Identity V อัปเดตเป็นตรุษจีนนะผม อันนี้ผมเมื่อเราขยับหน้าเมื่อนี้คือเมื่อเราเหมือนมันจะขยับได้ทุกคนเมื่อเราขยับหน้าจอขยับมือถืออะไรทุกคนมันจะ ขยับเห็นไหมมันจะ ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นสามมิติเลยทุกคนเห็นไหม ปึ๊บ เข้าเกมกันดีกว่าทุกคน เป็นตรงนี้ก็ช่วงใกล้ตรุษจีนแล้วทุกคนตอนนี้ไอเดนอย่างที่บอกทุกคนไอเดนเขาเป็นเกมจีนแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีฉลองตรุษจีนกันด้วยนะกิจกรรมตรุษจีน ซึ่งผมอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วทุกคนวันนี้หลักๆคือเราจะมาสุ่มลูกแก้วใหม่นะครับผม แล้วก็มาสุ่มลูกแก้วเหลืองด้วยทุกคน วันนี้มาสุ่มลูกแก้วเหลืองด้วยนะผมร้านค้าผมมี skin แมรี่เข้ามาขายแล้วนะครับผม นี่ สวยงามทุกคน กิจกรรมยังไม่มีอะไรใหม่เอามากทุกคนมีแต่ไอ้ลูกแก้วเนี่ยที่มาทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะสุ่มลูกแก้วสีส้มก่อนทุกคนแล้วค่อยสุ่มลูกแก้วเหลืองเนาะ ลูกแก้วเหลืองมันก็จะรีไอ้นั่นให้ด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นมันรีการเลือกทุกคนผมก็จะไปสุ่มทุกคนตอนนี้มีจิ๊กซอว์เยอะมากดองไว้เพื่อรอ การนี้โดยเฉพาะทุกคน มี15ลูก โอเคผมว่าแล้วมันไม่น่าอะไรมากอะ นั่นแหละตามนั้น สภาพ เราก็จะมาสุ่มอันนี้กันนะผมเราต้องเลือกก่อนนะผมเราสามารถเลือกได้ตอนนี้ เลือกอะไรดีทุกคน
กำลังคิดอยู่ อยากได้ skin อะไรเอางี้ดีกว่าตัวเองอยากได้ skin อะไรคือตัวเองไม่รู้ตัวเองอะจริงๆว่าอยากได้ skin อะไร skin เก่าๆก็ดีนะ เอาไหนๆก็ไหนเป็น main นาอิฟเนาะนาอิฟช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยทุกคนนาอิฟอะ เอา skin อะไรดี เอานี้ก็ได้อะโอเคสำหรับทองผมดูก่อนตัวไหนเล่นบ้าง แต่ก่อนนะคุณน้องนักแกะสลักนักบวชหญิงลบไปรษณีย์โอ้โหแต่ละอัน ผมรู้แล้วว่าจะเอาอะไร น่าจะเอาของนักบวชหญิงทุกคน ฮึบอ่ะ skin ฟ้าต้องเลือกด้วยนะ skin ฟ้าคืออะไรดีเนี่ยไอ้ skin ฟ้าจะเลือกยากเลยกัน skin ฟ้านี่เลือกยากเลยทุกคนเอา skin ฟ้าเห็น เอาอันนี้ก็ได้มั้งอ่ะโอเค
สุ่มเลยทุกคนน่าจะได้นะ
เอาไหม
โอเครอบแรกเราจะเคสได้ skin
สีเล่น
หมอที่เลือกมา
อะไร
จึ๊บ
นึก
เกลือ
เล่น
รอบนี้การันตี skin ม่วงทุกคนได้ skin นาอีฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผม เอามาก่อน
อัดคลิปอยู่ ไม่เข้าใช่ไหม
เข้า จึ๊บโอเคน่าจะเกลือทุกคน โอ้แล้ว skin แมรี่ทุกคน ตอนนี้คือ ลองอีกทีนึงแล้วกัน โอเคอุ้ยได้ skin คุณตาแถมมาด้วยทุกคนถือว่าโอเคนะผม อย่างน้อยก็ได้ skin ม่วงเพิ่มมา โอเค อ่ะเก็บจิ๊กซอว์ไว้ซื้อตัวละครใหม่ด้วยทุกคนนั่นก็ คือไอตัวนั่นแหละ ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวตลก ตัว Smiley Face ร้องไห้นั่นแหละตัวนี้แหละ <laughs> ชื่อ นะ เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูในทีหลังทุกคนหรือถ้าผมไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้รีวิวเลยก็ได้ทุกคน ตอนนั้นเก็บจิ๊กซอว์ไว้อ้าวมี อะไรเนี่ย อ๋อ skin ทองเก๋ราคา แหมไม่การลดราคาไม่เอาใจเย็น เราต้องเก็บไว้ในช่วงนี้ skin สวยๆมาอยู่ทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ เพราะว่ามาดามเลสทุกคนแมรี่ผมมี skin ทอง แล้วนะ แมรี่ มี2อันแล้วอะทุกคนแล้วผมก็ไม่ได้เป็น main แมรี่ด้วยทุกคนก็เลยไม่ได้ อยากอะไรเพิ่มมากเนาะ เราใส่ skin ดีกว่า คุณตาเหรอ คุณตาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเอ้ยจริงคุณตาเนี่ยวะ นี่ skin ไหนสวยกว่ากันเนี่ย จริง skin นี้สวยกว่านะสำหรับส่วนตัวผมนะ ของนาอีฟนาอีฟจริงๆมี skin ทองแล้วที่เอา skin นี้มาเก็บไม่ใช่ <laughs> เอามาเก็บสะสมไว้แค่นั้นแหละ เห็นมันสวยดีบอกกับว่า เอามาคู่กับ skin โคที่ผมมีอยู่ไอ้ skin นี่แหละลำลึกนี่แหละ เอาจริงๆทุกคนถึงผมมี skin ทองโคอันนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกส่วนใหญ่ใส่ skin ม่วง ก็รู้สึกส่วนตัวมันน่าจะสวยกว่านะ skin ความรู้สึกส่วนตัว นี่ตัวละครเนี่ยมันจะมีระบบเขาเรียกอะไรระบบสลับ กับโจ๊กเกอร์เห็นไหมมันสลับกันได้ บุคลิก สามารถจิ้มสลับได้จิ้มตรงไหนวะ ฮะ มันต้องสลับลักษณะ หรือว่าเราต้องมีตัวละครก่อนมันถึงกดสลับได้ น่าจะประมาณนั้นทุกคน อย่างว่าถ้าสมมติเรากดนี้ใช่ป่ะต้องมีตัวละครก่อนแล้วมันถึงจะสลับอย่างนี้ได้ แต่อันเนี้ยเราน่าจะไม่มีตัวละครมั้งเลยเลือกก็ได้นี่หว่า อ๋อแต่ว่าพอสลับกลับไม่ได้อ๋อ ประมาณนั้น นะผมมันเป็นร่างบุคลิกหนึ่งของตัวโจ๊กเกอร์นะผม เป็นสองตัวละครบุคลิกสลับแบบใหม่ทุกคนเห็นไหม มันจะ อยู่อย่างนี้เลย ล่าสุดคือ Survivor มันตอนนี้คือสีหน้าเต็มเลยทุกคน ถ้ามีตัวต่อไปก็จะต้องขึ้นหน้าใหม่อีกแล้วทุกคน <laughs> ก็คือเต็มละเต็มเปี่ยม ส่วนอันนี้ก็ผมก็ใกล้ได้ skin แล้วอีกนิดนึงทุกคนทันซีซั่นนี้ทันอยู่แล้ว แต่เรื่องการดองเต่านี่ต้องดูอีกทีนึงนะทุกคนว่าจะทันหรือเปล่าเนาะโหขึ้นมา2อัน ขอดูก่อนว่าจะว่ามี skin ม่วงเท่าไหร่แล้ว97แล้วทุกคนจะ101แล้ว นะคะ รอ101โอเคแต่ว่าก็ยากอยู่นะ101อะ skin ม่วงอะ ส่วนประดับทองนี่น่าจะต้องรอสุ่มทีหลังอะทุกคนที่ตั้ง171เลย ผมเพิ่งได้ไอของเกชามาไง ยังไงก็สำหรับคลิปนี้มีกับเพียงนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคน คลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงนี้ทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย